สบายดียามเช้า บรรยากาศดีๆกับผักสวยๆพี่น้อง มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า ตัวนั้นก็มินิเอิ้นคอส อันนี้ก็คอสคือกันเนาะทางสวนเบื้องนั้นเป็นมินิคอสพี่น้อง บรรยากาศดีๆมื้อนี้ท้องฟ้า มืดอึมครึมอีกคือเก่าพี่น้องบ่เห็นแสงแดดก็ ถือว่าดีหลายเนาะผ่านมามันก็ร้อนอบอ้าวร้อน ตัวนี้ก็มินิคอสตัววางกลางบ่แนมเห็นเป็น เป็นเลดโอ๊กพี่น้องต้นเพิ่นอยากน้อยแหน่เพราะว่า อันนี้ซุมนี้เพิ่นก็ สัตว์เลี้ยงไว้ มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่ายามเช้าเด้อ บรรยากาศยามเช้าทางนั้นก็สิ ต้นใหญ่เพราะว่ามันเป็นรอบรอบก่อนเนาะพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องคือเก่า เป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า เอฟ ซี พี่น้องมาฝาก พี่ฝากน้อง